ส่วนโครงการสำคัญของรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมที่หลายคนกำลังติดตามความคืบหน้ากันอยู่ก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีความคืบหน้าตรงที่ท่านนายกเนี่ยยืนยันบอกว่าเดินหน้าแน่นอนนะคะ ไม่มีถอยหลังค่ะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการแถลงให้ทุกอย่างชัดเจนนะคะ ก็ต้องรอติดตาม โดยที่คุณเศรษฐาทวีสินค่ะนายกรัฐมนตรีบอกว่า สิบ พฤศจิกายนรู้ครบทุกเรื่องนะคะก็จะมีทั้งที่มาที่ไปแล้วก็รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับนโยบายนี้รวมถึงไทม์ไลน์ที่ชัดเจน แล้วก็ยอมรับว่าเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ต่างกันบ้าง แต่ว่าก็ต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ยืนยันว่ารับฟังทุกความคิดเห็นนะคะ บอกว่านโยบายนี้เดิมพันก้าวต่อไปของรัฐบาล ก็ย้ำว่าการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ไม่เคยคิดถอยหลัง ต้องทำต่อไปอย่างดีที่สุด แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเบื้องต้นก็บอกด้วยนะคะ บอกแบบแย้มๆบอกว่าใช้แอปเป๋าตังมาร่วมด้วย อาจจะมีแอปพลิเคชันนี้ที่ต้องใช้เพื่อความสะดวกแล้วก็ง่ายให้กับประชาชนค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบก็จะรู้เรื่องหมดทุกอย่างนะครับ มีที่มาที่ไปหมดทุกอย่าง มีขั้นตอนมีไทม์ไลน์มีกฎกติกาที่มันชัดเจนว่าออกไปยังไง ไม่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 ได้คิดจะถอยหลังเลยนะครับไม่คิดไม่ไม่ได้คิดจะถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำออกไปทำให้ดีที่สุด นะครับ แล้วแล้วให้ถูกต้องตามกฎหมายที่สุด นะครับ แล้วก็ให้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 คนที่จะได้รับ ผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับ ต้องต้อง make sure ว่าว่าสาธารณชนเข้าใจด้วยด้วยว่าระบบนี้วิธีการนี้เนี่ย ไม่มีการคอร์รัปชัน ส่วนรายละเอียดกระเป๋าตังค์ยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกอีกทีนึงว่าว่ามันจะมาจากไหนอย่างไร นะครับ แต่มีแต่มีเป๋าตังเป็นส่วนร่วมด้วยแน่นอน ไม่ต้องห่วง นะครับ เพราะเป็นเรื่องของเรื่องของของเรื่องของการทำเรื่อง เค วาย ซี ทำให้เรื่องของความง่ายในการที่พี่น้องประชาชนจะได้ ใช้นโยบายนี้ได้อย่างได้อย่างได้อย่าง